มากเลยอ่ะใส่ไม่ได้แน่เลยอะลองค่ะ ซื้อมาแล้วเราก็ต้องลอง สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะช่อง min story ค่ะ วันนี้มากับน้องมุ้งมิ้ง แล้ววันนี้พี่มินไปเจอเสื้อมา ตัวละสิบบาท ก็เลยจะมาลองใส่ให้น้องมุ้งมิ้ง แต่ว่าน่าจะใส่ไม่ได้พี่มินว่า หัวมันใหญ่มากเลยอ่ะใส่ไม่ได้แน่เลยอะลองค่ะ ซื้อมาแล้วเราก็ต้องลอง ใส่แล้วใส่มาแล้ว ใส่มาแล้ว ใส่มาแล้ว ใส่มาแล้วนะคะ ยัดลงไปค่ะ ยัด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 เขาจะมีที่ใส่ใส่เสื้อตรงนี้ นี่ไงใส่แขน นี่ก็ใส่แขน นี่คือการทรมานหรือเปล่าเนี่ย คลิปทรมานสัตว์ อ้าวพี่ไม่ใส่ผิดด้าน กลับด้านค่ะ กลับด้านค่ะ กลับด้านให้ไวเลย นี่เสื้อแขนให้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ใส่แขน นี่ใส่แขนแล้วก็นี่ ข้าง โอเค ดึงลงเลย มีความแน่นและฟิตมาก เอาไว้ไปดูลายอื่นที่มันไม่แน่นให้ อันนี้ อันนี้ลองใส่เขาก่อนเนาะน่ารัก น่ารักดีอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดสวิตช์ชอบไหม
ชอบไหม
เสื้อสวยเปล่า
เสื้อสวยเปล่า
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ เสื้อสวยไหมฮะ
ชอบไหมคะเสื้อสวยไหมฮะ
น่ารัก น่ารักไหม
น่ารักไหม
โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พี่มินด้วยนะ และอย่าลืมกด subscribe ช่องพี่ min story นะ กด subscribe ช่องพี่ min story นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วมุ้งมิ้ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย